สวัสดีค่ะ พบกับจุดเตาเข้าครัวกันอีกเช่นเคย วันนี้ในครัวมีกุนเชียงแล้วก็แตงกวา ก็เลยจะมาชวนเข้าครัวทำยำกุนเชียงทานกัน ใส่เครื่องเยอะๆ ยำแซ่บๆ แตงกวามีฤทธิ์เย็น แก้ร้อนใน ดับกระหาย เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้ดีทีเดียว เตรียมเครื่องวัตถุดิบกันเสร็จแล้ว ก็จะมาลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นก็จะมาทอดกุนเชียงกันก่อน ใส่กุนเชียงที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ ยังไม่ต้องเปิดเตา แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะมาก ทีนี้ก็เปิดเตาได้เลย แล้วก็หมั่นคนกุนเชียงเรื่อยๆ ทำวิธีนี้ก็จะได้กุนเชียงที่นุ่มไม่แข็งกระด้าง แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะแห้ง พอคนมาได้สักพัก น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว กุนเชียงก็จะเริ่มคายน้ำมันออกมา นี่ค่ะ เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางๆค่อนอ่อน อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวกุนเชียงจะไหม้ได้ กุนเชียงก็ได้ที่แล้ว ตักพักให้เย็นไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำน้ำยำกันก่อน ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยผงปรุงรส ผงปรุงรสก็จะช่วยให้น้ำยำมีความกลมกล่อมขึ้น ตามด้วยผงชูรส ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เพิ่มความหวานอีกหน่อย ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวจะได้ไม่หวานมาก แล้วก็บีบมะนาวลงไป บีบไปสัก 3 กลีบก่อน ใครชอบเปรี้ยวก็เติมทีหลังได้ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย ให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อน เวลาทำน้ำยำกุนเชียงจะต้องมีความหวานนำ เค็มตาม แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆ นี่ค่ะ น้ำยำก็ละลายดีแล้ว แล้วก็นำกุนเชียงที่ทอดพักให้เย็นใส่ลงไป ตามด้วยแตงกวาใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่หอมแดงซอยลงไป ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วก็ใส่พริกซอยลงไป พริกที่ใช้ก็จะเป็นพริกจินดาแดง แล้วก็พริกขี้หนูสวน ใส่พริกทั้งสองอย่างรวมกัน เวลายำออกมา น้ำยำจะได้มีความหอม แล้วก็อร่อยยิ่งขึ้น คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะ พอเราคนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ก็โรยผักชีซอยลงไปเพิ่มความหอม ขาดไม่ได้เลยผักชีซอยกับยำกุนเชียง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที น่ากินมากๆเลย นี่ค่ะ ยังไม่เสร็จแค่นี้ เราจะมาใส่ท็อปปิ้งลงไปด้วย ใส่หมูแผ่นลงไป แล้วก็หมูหยองใส่เป็นท็อปปิ้งลงไปเลย โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึง คนเบาๆ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันอีกที ให้เครื่องมันซึมเข้าไปในเนื้อ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ตักใส่จานได้เลย ตักยำกุนเชียงใส่จานแล้ว ก็โรยหน้าท็อปปิ้งด้วยหมูแผ่นอีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยหมูหยอง โรยแต่งหน้าอีกนิดนึง แล้วก็โรยผักชีซอยลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ยำกุนเชียงพร้อมเสิร์ฟ จานนี้ทำกินเอง เครื่องแน่นๆ จุกๆ เลย น่ากินมากๆ เครื่องแน่นๆ เดี๋ยวมาชิมกันก่อน นี่ค่ะ ตักกุนเชียง พริก หอมแดง หมูแผ่นนิดนึง ตักแตงกวาด้วย นี่ค่ะ ตักรวมกันทุกอย่าง เดี๋ยวมาชิมกันเลย อื้อหือ กุนเชียงนุ่มมากๆ รสชาติหวานนำ เค็มตาม เปรี้ยวนิดๆ มีครบทุกรสชาติเลย อร่อยมากๆ ลองไปทำทานกันดู จะทานกับข้าวต้มร้อนๆ หรือใครจะทานไปกับแกล้มก็ได้ อร่อยลงตัวมากๆ สำหรับวันนี้ จุดเตาต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ